โอ้น้องสาวหมอลำจังโตมีเพลงจบกันแล้วแม่แล้วไปมีเงี้ยกันแล้วแม่จังเจ้าขามีเงี้ยกันแล้วแม่จังเจ้าต้องจะบอกกันแล้วแม่จะมาบ้านสากันแล้วแม่จะมาที่ได้ตอนสาวหมอลำเออ แต่ก่อนไอ้มักกินดีแต่เดี๋ยวนี้ไอ้กินยาจนหัวใจมาเสียหลักลงนักสาวหมอลำฟังจังหวัดบ้านน้ำอยากคุณบอกแต่คนงามแต่ได้แต่คอยติดตาม อยู่ด้านหน้า โอ้น้องสาวหมอลำจังเจ้ามีแฟนกันแล้วแม่แล้วไปมีใครกันแล้วแม่แล้วบอกกันที่ขอรักแฟนน้องลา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 เจ้าที่ว่าจังไหน คนงามเออเอาปอ ลงหักแล้วอายลงหักเจ้าน้องกอดความเหงาหัวใจมันเศร้าพอมีไผจนไอ้ได้มาพบเธอเป็นสาวหมอลำคนไทยคนสวยใจเก่า เออเลยง่ายไอ้พ่ออยากมา โอ้น้องสาวหมอลำจังเจ้ามีใครจองกันแล้วแม่แล้วไปเงี้ยกันแล้วแม่จังเจ้าขาเงี้ยกันแล้วแม่จังเจ้าบอกฟังเจ้าเว้ากันแล้วแม่จังว่าวาสนากันแล้วแม่จังอายที่ได้จอนกอดนอนสาวหมอลำ แต่ก่อนไอ้มักดีแต่เดี๋ยวนี้อายเฮ็ดยากจนหัวใจมันเสียหลักลงหักสาวหมอลำฟังเสียงบ้านบ้านน้ำเพิ่มอยากคุณบ่เห็นคนงามก็ได้แต่คอยติดตาม ด้านหน้าเวที โอ้น้องสาวหมอลำจังเจ้ามีแฟนกันแล้วแม่เราไปมีแฟนกันแล้วแม่เราบอกที่ขอแล้วเป็นแฟนน้องลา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 ทั้งเจ้าสิว่าจังใด คนงามเออ
เอ้าเริ่มหัวเสียบเริ่มหัวเสียบ ยาวไปยาวไป หน้าเวทีหัวเสียบไปเนาะ
ยาวๆไปเด้อกันเด้อพี่น้องเด้อ
แต่โตมาแต่คุณป้ากะนากูแต่โต
มาแม่หุ่นปานดาราโกสิโอ้หุ่นมาโชคือกันแท้รออายสาวบ่อยากอายตอนโมนำผู้สาวสาวบ่อยากอายตอนโมนำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นให้แท้รอ โอ้ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นเสด็จสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาบอกผมสีโนน้องเห็นแล้วยังบ่รอผมสีโนน้องเห็นแล้วยังบ่รอโอ้พระคุณลูกน้อง หรือผู้สิบหรือผู้สิ โอ้ โอ้โอ้หรือผู้สิบหรือผู้สิบโอ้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 หรือผู้สิบหรือผู้สิบหรือผู้สิบผู้สิบเราผู้สิบผู้สิบ โอ้ แต่งโตมาแทนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาแทนหุ่นปานดาราโกสิโอ้หุ่นมาโชว์คือกันแท้โลอายสาวบ่อยากอายตอนโมนำผู้สาวสาวบ่อยากอายตอนโมนำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้โล โอ้ โอ้ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่เนียบสบาย บ้านเลิกเนี่ย น้องเห็นแล้วยังบ่รอ ผมสีเห็นน้องเห็นแล้วยังบ่รอโอ้พระคุณลูกน้อง หรือผมคิดหรือผมคิด โอ้
งามเราพี่หน้าแฟนโกโซมา ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลย
โจทย์ไปผู้ชายหน้าหา หรือเมียอยู่บ้านอายก็ได้มานำผู้บ่าวแค่เพลอบ่เอาเด้อบาดนั้นที่นอกใจเมียเก่าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนที่เบาเนี่ยทาง
รอทำไมน้องก็บ่เอาดอกก็ต้องมาหยอกอายมีพันยาไปสู้ว่าเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวใครเอาแต่ตา น้ำอายไป นะ เจ้าผู้บ่าวมีแต่ผู้บ่าวมี แต่บ่เอาได้ เตรียมตัวเตรียมตัว
มาเมียมาเลยมาเมียมาเลยอายใจบ่เอาใจบ่เอาแล้วกับหล่อหล่อน้องละว่ามันเด้ออย่ามาขอกอดมันบ่ได้อายอยากได้อีกมาเมียพี่มาเด้อสิทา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 เด้ออายเอ้ยเป่าไปพา เมียมา
โอ้ยฝนมาอีกแล้วพี่น้องฝนลงเม็ดมาอีกแล้ว
เบื้องหลังนะเด้อเบื้องหลังนะเด้อ
ที่อาจจะทำจังสี มักอีหลีบ่มีคนเมาว่าแค่ป่าเมียมาก็ยินดีคบหา ใจแท้แม่นบ่นอที่กลางเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้ ถ้าอายมีใจละทำตามที่ ป่าเมียมาเลยอย่ารอตาเฝ้าป่าเมียมา โลดเด้อ
สมมาพาควรแก่เวลาครับพี่น้องลูกหลานสิได้อำลาพาจาก บ้านเนี่ยกราบขอบพระคุณครับไว้ในความเมตตาของท่านพระผู้เจ้าอาวาสพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์ครับณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์วัดสระบัวบ้านน้องผือนะครับบ้านน้องหว่าของเข้าพี่น้องหน้าเวทีสู้ผู้สู่คนเด้ อขอบคุณกำลังใจครับพ่อถิ่นพ่อป๋าลูกเต้าซานเล้าบันเทิงศิลป์คำพูดใดว่าจาใดกิริยาท่าทางใดบ่สุภาพกราบขอประทานอภัยน้ำพี่น้ำน้องเบิดสุขคนครับปีหน้าฟ้าใหม่อย่าลืมซานเล้าบันเทิงศิลป์เด้ออีพ่ออีแม่เด้อสำหรับมื้อนี้ท่านครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบมือไปให้ได้แก้วมณีโชคโพดหายมาพาดสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุขผู้สุขคนถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ เอารวยรวยรวยเอาส่งท้ายส่งท้าย
โอ้ยนะครับ ฝนลงมาพอดีแม่ เหมาะสมนะครับ ฝนลงมาพอดีพี่น้องนะครับโอ้ยหลังจากที่เราได้ยุติการแสดงนะครับช่วงเวลาประมาณตี 5นะครับตี 5นะกว่าๆนี่แหละพี่น้องนะครับฝนตกหนักเลยนะครับฟ้าผ่านะครับแต่ว่าทีมงานไม่มีใครได้รับอันตรายนะครับมี อุปกรณ์เฮานะครับชำรุดพังเสียหายแน่นะครับก็เป็นเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับทางผู้บริหารเองก็เข้าใจนะครับแต่สิ่งอื่นที่เราจะตอบแทนนะครับคณะแฟนคลับได้คือนะครับมอบความม่วนความซื่นพี่น้องล่อเบิงล่อชมนะครับหลายคนหลายร้อยชีวิตนะครับฝนตกกับบ่หนีล่อเบิงคือเก่านะครับฝนหยุดหัวหน้าก็เลยให้เต้ยให้พี่ให้น้องได้ม่วนแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้คือฝนเริ่มลงเม็ดมาแล้วนะครับก็เลยมาขอยุติการแสดงไว้เพียงเท่านี้นะครับหลังจากที่ทำการแสดงวันนี้เราก็จะเดินทางไปที่บ้านช่องเม็กครับอำเภอเริงนกทาจังหวัดยโสธรเด้อพี่น้องชาวยโสธรนะครับคืนนี้เจอกันนะครับอยู่ที่บ้านช่องเม็กเริงนกทายโสธรงานบุญพระเวทครับไปเอาบุญนำพี่น้องบ้านช่องเม็กชมฟรีสอดแจ้งเด้อนะครับ โอ้ยจังเป็นมวลหลายครับว่าแฟนพี่น้องขอบคุณแฟนพี่น้องบ้านหนองผือว่าสั่นขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณกำลังใจจากพี่จากน้องชาวบ้านหนองผือนะครับชาวบ้านหนองผือชาวเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขอบคุณหลายๆฝนตกปานใดก็อยู่ให้กำลังใจลูกหลานนะครับฝนหยุดแล้วก็กลับขึ้นมาเต้นคือเก่านะครับขอบคุณเด้อนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ มื้อแลงพ้อกันเด้อครับพี่น้องนะครับตอนเย็นนะครับตอนเย็นคืนนี้นะครับเจอกันที่บ้านช่องเม็กนะครับเริงนกทายโสธรนะครับไปให้กำลังใจลูกหลานซานเล้าบันเทิงศิลป์ได้นะครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกหนักพอสมควรเลยนะครับประมาณช่วงเวลาประมาณตี 4กว่าๆตี 5นะครับตี 4กว่าๆตี 5ไฟ เวทีเฮาช็อตเลยนะครับ ได้รับความเสียหายหลายอยู่พี่น้องนะครับแต่มันเป็นสถานการณ์ที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับสิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดคือว่าต้องมันเกิดขึ้นแล้วเฮาก็แก้ไขไปนะครับเฮาแก้ไขไปมันเป็นสถานการณ์ภัยธรรมชาติฝนฟ้าอากาศนะครับห้ามบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับฟ้าผ่าพี่น้องเมื่อคืนนี้นะครับฟ้าผ่าลงข้างหลังเวทีเลย นะครับโอ้ยอันตรายอันตรายนะครับ ทีมงานเลยได้หยุดการแสดงไว้ชั่วคราวนะครับสถานการณ์ดีขึ้นฝนหยุดตกก็กลับมาทำการแสดงชดเชยเวลาให้กับพี่น้องเจ้าภาพได้ตามปกติคือเก่านะครับ เดินทางกี่โลวันนี้เดินทางไม่ไกลครับวันนี้เดินทางประมาณ70กิโล นะครับเดินทางประมาณ70กิโลครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ ถือว่ากับบ่ไกลครับผมใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะครับ เมื่อคืนนี่ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าพี่น้องฟ้าลงอยู่หมู่เมมเลย
อยู่หลังเวที
โอ้ยตายตายตายสนดอกก็เลยอันเบรก
ได้หยุดไว้
ไว้นะครับแต่ก็หัวตะมาเล่นได้ว่า
วันนี้ฝนลงเม็ดไป
ตีมั่งหา6 โมงอยู่เด้
6 โมง
แล้วก็เตยละบางทีก็ฝนย่อยลงมา
ฝนลงมาอีกก็เลยยุติไปก่อนให้ทีมงานได้เก็บของเก็บระบบ
เรื่องนกท่าตกบ่เนาะมื้อแลง <laughs> กำลังเก็บของเอา เดินทางต่อครับพี่น้องครับ
เดินทางต่อนะครับไปยังจังหวัดยโสธรเด้อพี่น้องนะครับตอนเย็นเจอกันนะครับทางช่องเมฆฝนกระตกคือกันโอ้ยเป็นจังไดเนาะพี่น้องทางช่องเมฆไปปักตะไคร้ไว้เด้อ คืนนี้นะครับ พี่น้องทางช่องเมฆพี่น้องทางเรื่องนกท่ายโสธร นะครับไปปักตะไคร้ไล่ฝนไปเด้อ นะครับอยู่ทางนี้กำลังลงเม็ดปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้ว ทีมงานกำลังเก็บของเตรียมออกเดินทางนะครับนั่นกำลังเก็บของเตรียมออกเดินทางไปหาพี่น้องทางยโสธรพี่น้องทางเรื่องนกท่าพี่น้องทางบ้านช่องเม็ก นะครับ ห่วงใยจักรพันธ์ดูแลตัวเองด้วยโอ้ยห่วงใยครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ศิลปินเท่ากับช่วงนี้ พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงอยากสนับสนุน ซื้อ เครื่องเขาเรียกว่า ยาเนาะพี่น้องยาเวชภัณฑ์ นะครับยาบำรุงยา แก้บรรเทาอาการต่างๆอาการไข้อาการหวัด พี่น้องสามารถแจ้งความประสงค์ไว้เด้อนะครับพี่น้องสามารถแจ้งความประสงค์ใดนะครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงท่านใดนะครับอยาก ซอยนะครับอยากสนับสนุนนะครับเป็น ประเภทของยานะครับ ประเภทของยาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สามารถแจ้งมาได้นะครับ สามารถแจ้งทางแอดมินหรือแจ้งในเพจ แจ้งผ่านจักรพันธ์หรือสามารถแจ้งผ่านศิลปินของเรามาได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงทีมงานเฮากับบ่สบายหลายคนนะครับบ่ว่าสิเป็นศิลปินบ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์อาจารย์นักดนตรีคอนวอยนะครับ เพราะว่าเราทำงานอยู่กับสภาพอากาศที่มันแปรปรวนนะครับบ่ว่าสิเป็นมื้อตากแดดแน่มื้อแลงมาถืกฝน อากาศหนาวแน่นะครับ อุณหภูมิร่างกายปรับไม่ทัน ครับพากันป่วยพากันไข้หลายคนเลยนะครับ เดินทางปลอดภัยมื้อแลงเจอกันโอ้ยขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณครับตอนเย็นเจอกันนะครับผม เป็นกำลังใจเด้อลูกๆฝนวัดกะมาว่าซั่นครับผมขอบคุณครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เก็บของครับหลังจากนี้กับทีมงานก็เก็บของ ครับหลังจากนี้กับทีมงานเก็บของเตรียมออกเดินทางศิลปินส่วนหนึ่งอยู่ในนั่นเพราะว่ามื้อนี้บอกให้อยู่ในศาลาฝ่าพาทั้งลงหลังนี่แหละพี่น้องหลังศาลานี่หลังเวที ครับ ใครในแต่บอขั้นใดเล่นถ้าณขณะนั้นทำการแสดงอยู่สัญญาณอาจจะดึงกันไปหมดเลยเพราะว่าเห็นว่าโทรศัพท์ของ ศิลปินเราพังสองคน จากโทรศัพท์อยู่ในฟ้าผ่ามานี่มันเลนลงจอเลยได้พี่น้องมันวิ่งลงสัญญาณเลยนะครับ มันเป็นคลื่นสัญญาณ นะครับจอดับสองคนเลย ของพระเอกต้นตาลผู้หนึงแล้วก็ของผู้ใดอีกผู้หนึงบ่ทันได้ถามกัน แต่ถ้าเราเล่นวงอยู่เนี่ยสัญญาณไมค์สัญญาณต่างๆที่เป็นคลื่นสัญญาณแทรกเนี่ยมันสิแทรกเข้ามาเลย แอมพาวเวอร์กับไมค์ไปสองโตนะครับถือฝนเอาบ่ทันมือขึ้นนี่ ป้ายไฟกับไฟช็อต <laughs> เอานะครับก็แก้ไขกันไปนะครับ เป็นตาตกใจฟ้าผ่า ที่แรกผมว่าแม่นอันนี้ได้พี่กบ ที่แรกผมว่าแม่นไอ้ ไฟช็อตดอกต้มระเบิดเลย นะครับออกมาเบิ่งแล้วว่าแม่นฟ้าผ่าว่าซั่น เอาโอเคครับพี่น้องพามาชมบรรยากาศก่อนออกเดินทางนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับทีมงานจะได้เดินทางต่อนะครับคืนนี้เจอกันบ้านช่องเม็กครับ อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเด้อขอบคุณทุกการรับชมครับ